เมื่อกี้ป้าไปกดตังค์ผู้โดยสารบอกจะโอนเงินมาให้แต่กดมาไม่มีเงินเลย
ทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะคะ
เธอขับแท๊กซี่มานานแล้วเหรอ ดูคล่องแคล่วจัง
นี่ก็แท๊กซี่ของสามีฉัน ฉันออกมาขับจะได้เหมือนดูต่างหน้าเขาอะ
ช่วยด้วย
ปล่อยสิ
ช่วยด้วย
ไปนะเว้ยปล่อยนะเว้ย วันเดียวฉันเจออะไรมาเยอะเลยนะฉันถูกลูกค้าหลอกขึ้นรถฟรีเห็นไหมว่ารถของแกอะทำให้ฉันได้ไปช่วยคนที่เดือดร้อนตั้งหลายคนแต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลรถแกเหมือนที่แกดูแล นี่ก็ครบ100 วันแล้วสินะตาเอกที่แกจากฉันไป วันนี้ฉันทำบุญให้แกไปเยอะเลยแกคงได้รับแล้วสินะ แกรู้ไหมบ้านที่ไม่มีแก มันเงียบเหงามากเลยนะ แต่สิ่งที่แกทิ้งเอาไว้ให้ฉัน ก็ช่วยให้ฉันให้หายเหงาได้อยู่นะ ไปไหนจ๊ะ
อ๋อ ไปมหาลัยหลังตลาดอะค่ะ
ได้เลยลูกแต่ป้าขอขับช้าๆหน่อยนะเพื่อความปลอดภัย
พวงมาลัยมิจ้า10 บาทเลยจ้า
น้อง
สวัสดีจ้ะป้า วันนี้รับพวงมาลัยหรือเปล่า ดีจังเลยได้เจอป้าอีกแล้ว นี่จ้ะ อุ๊ย เจอป้าทีไรได้ขนมฟรีทุกทีเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะคุณป้า
จ้า
ทำไมป้ามีขนมเยอะจังเลยคะ
ป้าเอาให้ลูกค้ากินแล้วบางทีก็แจกเด็กตามสี่แยกนั่นแหละ
คุณป้านี่น่ารักจังเลยค่ะ แล้วนี่ขับแท๊กซี่มานานหรือยังคะ
ป้าขับได้แค่3 เดือนเองลูก
อ๋อค่ะ ฮัลโหล กำลังไปไง โอ้ยบ่นยิ่งกับพ่ออีกนะเนี่ย รู้แล้วจ้า นี่แหละ
ถึงแล้วนะคะ
ค่ะ135 บาท ไม่มีเศษเลยฮะ
ไม่มีแบงค์ย่อยเหรอลูก
หนูมีเศษแค่120เองค่ะป้า
แค่นั้นก็ได้จ้ะ
ขอโทษจริงๆนะคะคุณป้า ไว้ถ้าครั้งหน้าเราเจอกันอีกเดี๋ยวหนูให้นะคะ
วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเย็นแล้วกลับบ้าน
ไปห้างหลังมหาลัยครับป้า
จ้ะลูก65 บาทจ้ะ โอ้ย บ้านสักที อ้าว ของลูกค้าคนสุดท้ายแน่เลย แล้วจะไปคืนที่ไหนล่ะไม่มีที่อยู่ด้วย ไหนลองดูดิ มีนามบัตรมีเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวลองโทรดีกว่า ฮัลโหล หนูใช่คนที่ป้าไปส่งที่ห้างเมื่อวานใช่ไหมลูก สายสองเอากระเป๋าไปคืนลูกค้าที่สายสอง
ป้าคะ ไปสายสองค่ะ
ได้จ้ะลูก
คุณป้าเก่งจังเลยนะคะ อายุพอๆกับแม่หนูเลย ยังมาทำงานแบบนี้อีก
ถึงป้าจะแก่แต่ป้ายังแข็งแรงอยู่นะขับช้าแต่ปลอดภัยแน่นอน
จ้ะป้า
ถึงแล้วนะจ๊ะป้าชอบนะแบบหนูนี่คุยสนุกดี120 บาทจ้ะ
ป้าคะ หนูสแกนจ่ายได้ไหมอะคะ พอดีว่าหนูไม่พกเงินสดอะ
ป้าไม่มีหรอกลูกป้าทำไม่เป็น
งั้นคุณป้ามีเลขบัญชีไหมอะคะ
มีจ้ะลูกหนูพร้อมจดนะ8044863
คุณป้าชื่อนวลเพ็ญใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะลูก
โอนแล้วนะคะป้า
จ้าขอบใจนะจ๊ะ เด็กสมัยนี้ไม่พกเงินสดเลยสงสัยเราต้องศึกษาวิธีการโอนซะละ ฮัลโหลเจ้าของกระเป๋าใช่ไหมลูกป้ากำลังจะถึงแล้วนะ
ผมเห็นที่ห้างอันเนี้ยมัน30กว่าบาทเองนะ
ก็ฉันรับมาราคาเนี้ย
ผมก็แค่ถามดูจะเหวี่ยงทำไมเนี่ย
งั้นฉันถามหน่อยถ้าในห้างมันราคา40 บาทแล้วร้านนั้น40 บาทแกกล้าไปต่อราคาในห้างไหม
อ่ะใส่ถุงอะเจ๊พูดเยอะจัง
อืม สวัสดีค่ะป้า ขอบคุณนะคะ
โชคดีนะที่ยังมีนามบัตรพอติดต่อกันได้
โชคดีของหนูเหมือนกันค่ะที่เจอคุณป้า
ลูกที่นี่มีตู้ ATM ไหม
มีค่ะป้าหน้าร้านเลยค่ะ
อ๋อจ้ะงั้นเดี๋ยวป้าไปดูขนมก่อนนะ เดี๋ยวป้าไปกดตังค์แป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ มีอะไรเหรอคะป้าดูน่าเครียดเชียว
ขอโทษด้วยนะลูกป้าคงซื้อขนมไม่ได้แล้วเมื่อกี้ป้าไปกดตังค์ผู้โดยสารบอกจะโอนเงินมาให้แต่กดมาไม่มีเงินเลย
เอ้าทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะคะแล้วคุณป้ามีตังค์ติดตัวไหมคะ
สมุดบัญชีป้าก็เก็บไว้อยู่ที่บ้านส่วนเงินสดแต่ป้ามีไม่พอหรอกจ้า
งั้นหนูไม่คิดตังค่ะหนูให้ถือว่าเป็นการขอบคุณที่ป้าเอากระเป๋าตังค์มาคืนหนูค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าป้าเกรงใจ
ไม่เป็นไรค่ะป้าแค่นี้เองหนูให้ได้ค่ะ
งั้นป้าขอบคุณมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า
จะไปไหนหรอ
เออ ฉันรอสองแถวนะจ๊ะ จะไปบางแค
แถวเนี้ยสองแถวมันน้อย จะไปไหนล่ะเดี๋ยวฉันไปส่งให้
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันมีเงินแค่ค่ารถสองแถวน่ะ
ไม่เป็นไร ฉันผ่านไปทางนั้นพอดี เดี๋ยวฉันไปส่งให้
เธอขับแท็กซี่มานานแล้วเหรอ ดูคล่องแคล่วจัง
ฉันเพิ่งขับมาได้แค่3 เดือนเอง
ทำไมไม่ขายรถแล้วไปอยู่บ้านเฉยๆล่ะ ไม่เหนื่อยหรือไง ลูกเต้าออกไปไหนกันหมด
ฉันน่ะตัวคนเดียวไม่มีลูกหรอก นี่ก็แท็กซี่ของสามีฉัน ฉันออกมาขับจะได้เหมือนดูต่างหน้าเขาอะ
ฉันเข้าใจความรู้สึกนี้นะ สามีฉันน่ะก็จากไปหลายสิบปีแล้วเหมือนกัน
พวงมาลัยมิจ้าพวงมาลัยจ้า พวงมาลัยไหมจ้าคุณป้า
เจอกันอีกแล้วนะคนสวย พวงเก่ายังไม่ทันแห้งเลยอ่ะเอามา2 พวงก็ได้
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะ20ป้าให้ขนมด้วยนะ
ขอบคุณนะคะคุณป้า ขอให้วันนี้ได้ลูกค้าเยอะแถมได้ติปด้วยนะ ไปละค่ะ
จ้า
เธอเป็นแท็กซี่ที่ใจดีมากเลยนะ ช่วยเหลือคนมาตลอดทางเลย
สังคมมันต้องมีน้ำใจให้กันมันถึงจะน่าอยู่ ถึงแล้วนะ
ขอบใจมากๆเลยนะ
จะไปเจอหลานใช่ไหมเอาขนมไปด้วยสิ
แค่นี้ฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว
เอานะรับไปเถอะเล็กๆน้อยๆเด็กๆน่ะชอบกินขนมรู้ไหม
ขอบใจมากๆนะ
แต่เอกรู้ไหมรถของแกได้ทำบุญกุศลด้วยนะวันนี้
มานี่ ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ปล่อยสิ
ปล่อย ช่วยด้วย
เฮ้ยไปนะเว้ย ปล่อยนะเว้ย
เฮ้ย โอ๊ย
โอ๊
คุณป้าเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ค่อยๆลุกนะคะ
ขอบใจนะลูก
ค่ะ ป้าจำหนูได้ไหมคะหนูเคยขึ้นรถป้า
ป้าจำได้สิแล้วเนี่ยทำยังไงดีล่ะโจรไม่ได้กระเป๋าไปแล้วอะ
หนูกับป้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะแต่ว่าหนูขอยืมโทรศัพท์ป้าโทรหาที่บ้านให้มารับหนูได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวป้าไปส่งก็ได้
ได้ค่ะไปส่งหนูที่บ้านนะคะเดี๋ยวหนูจะให้เงินคราวที่แล้วให้ป้าด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรลูกกลับบ้านปลอดภัยก็ดีแล้ว
คุณป้ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูลงไปเอาเงินมาให้
ไม่เป็นไรหรอกลูกป้ารีบกลับบ้านด้วยแก๊สป้าจะหมดแล้ว
แต่ว่า
เอาหน้าเราเองก็เพิ่งโดนโจรชากระเป๋าไปไม่ใช่หรอ
ขอบคุณนะคะคุณป้าคุณป้านี่ใจดีจริงๆเลย
แค่หนูรับน้ำใจของป้าด้วยความเต็มใจแค่นี้ป้าก็ดีใจมากแล้ว
ขอบคุณอีกทีนะคะคุณป้า
รู้ไหมวันนี้ฉันเอารถแกไปทำอะไรมาบ้าง วันเดียวฉันเจออะไรมาเยอะเลยนะ ฉันถูกลูกค้าหลอกขึ้นรถฟรีแต่ฉันก็ได้ขนมมาฟรีนะเพราะว่าฉันเอากระเป๋าไปคืนเขาที่ร้านไง แล้วฉันก็ไปส่งผู้โดยสารคนหนึ่งเขาไปหาหลานมา จะไม่คิดเงินเลยนะถือว่าเป็นบุญกุศลให้แก แล้วเมื่อกี้ฉันก็ไปช่วยเด็กที่ถูกโจรปล้นมาเขาไม่มีเงินติดตัวเลยนะน่าสงสารมาก เห็นไหมว่ารถของแกอะทำให้ฉันได้ไปช่วยคนที่เดือดร้อนตั้งหลายคน แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลรถแกเหมือนที่แกดูแล รถเป็นอะไรเนี่ยติดติดดับดับ สงสัยต้องไปอู่แล้วล่ะ
ตามที่บอกเลยป้า ค่าซ่อมรถทุกอย่างก็ตามเนี้ย
เท่านี้เลยเหรอพ่อหนุ่มทำไมมันหลายบาทจัง
อะไรมันแพงอ่ะป้า พังแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นเลย
ป้าไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะแค่ขับเป็นก็เก่งแล้ว
แล้วตกลงยังไง ป้าจะซ่อมไหม
งั้นเอาไว้ก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวป้ามีเงินแล้วป้าค่อยมาทำ
แล้วแต่ป้าแล้วกัน
พี่การวันนี้ไปรับหนูด้วยนะจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่ะ คุณป้า
อ้าวหนูทำไมมาอยู่ที่อู่ได้ล่ะ
อ๋อ ก็เนี่ยคืออู่ของพี่ชายหนูเองค่ะ พี่การนี่คือป้าแท๊กซี่ที่ใจดีที่ช่วยหนูไว้ไงที่หนูเล่าให้ฟังอ่ะ
คนนี้เองเหรอ บังเอิญจังนะเนี่ย
แล้วรถเป็นอะไรเหรอคะป้า
นี่ครับ รถซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับป้า
ขอบใจนะการปีใหม่ที่ช่วยซ่อมรถให้ป้า ไว้ป้าหาเงินมาได้แล้วจะคืนให้นะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่ช่วยน้องผมไว้แล้วกัน และถ้ารถมีปัญหามาหาผมได้นะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็รู้จักกันแล้วเนาะ
พวกหนูน่ารักจังใจดีกับป้ามากเลยถ้าสามีป้ายังอยู่ก็คงดีใจกับป้าแน่ๆ
ไหนๆก็ซ่อมรถเสร็จแล้ว งั้นหนูขอประเดิมนั่งรถป้าคนแรกเลยนะคะ แต่ต้องกดมิเตอร์ด้วยนะ
ได้สิลูกขอบใจทุกคนอีกครั้งนะไปขึ้นรถกัน
สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะพี่กันไป่ะ